ก็ ต่อมาได้2ตัว นะครับ นี่ตอนนี้กำลังมีนกมาอีก ได้ยิน2ตัวอีกเหมือนกัน นะครับแต่2ตัวนี้เนี่ย นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นะ นี่ครับ เป็นลูกเสือทั้งคู่นะครับเป็นลูกนกทั้งคู่ไม่แน่ใจว่ารังเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวดู หางสั้นจุดเลยนะและตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนกบินมาอีกคู่หนึ่ง นะครับแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผม ตั้งคลิปอยู่เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเสียงเพลงเนี่ยนะครับเสียงเพลงมันได้ยินเข้ามาในคลิปหรือเปล่า นะครับถ้าเข้ามาในคลิปก็โดนอีกผมอะนะครับก็ภาวนาอย่าให้มีเสียงเพลงนะครับพอดีเสียงเพลงเขาเปิดเพลงพอดีไม่รู้ใครอารมณ์ดีตอนเที่ยงแล้ว นะครับอ่ะนี่ตัวนี้เป็นตัวที่ลงเป็นตัวที่2นะครับ ตัวนี้ลงเป็นตัวที่2นะครับไอ้ตัวหนึ่งเป็นตัวแรกนะครับเห็นไหมตัวที่2ดูมีขนไล่นะครับ นี่กำลังขึ้นเป็นปลอกเลยเห็นไหม แต่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ก็คือเจ้าตัวนี้ นะครับไม่มีนะครับขนหน้าอกไม่มีเลยเกลี้ยงเลย นะครับ ตัวนี้ปากใหญ่นะครับปากใหญ่มาก แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วนะครับจากที่มาคู่เนี่ยมาลงเนี่ยตัวนี้เป็นตัวพี่นะครับดูจากหางดิ น่าจะเป็นตัวพี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวน้องนะนี่ เห็นไหม อันนี้จะออกหน้ายาวๆนะครับตัวนี้ หน้ายาวๆปากยาวนะครับปากใหญ่เห็นไหม แต่ตัวนี้หัวกลม นะครับปากใหญ่แต่สั้น แล้วก็ตัวเล็กกว่า นะครับ เดี๋ยวมีนกมาอีก2ตัว ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อกับแม่มันหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมลองไปเอานกแขวนดูนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ ตั้งกล้องให้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงอยู่นะไม่แน่ใจว่าเข้าไปในคลิปหรือเปล่าเดี๋ยว ลองไปแขวนดูแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ อ่ะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับแล้วก็ มันบินมาตัวเดียวนะครับมันมา2ตัวจริงๆแต่มันบินมาตัวเดียวหนูอีกตัวหนึ่งร้องอยู่ในนู้น ติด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 อยู่เรียกอยู่ นะครับตัวนี้ก็เป็น ตัวผู้นะครับแล้วตัวใหญ่มากตัวนี้ นะครับ ผมเป่าหน้าอกดูแล้วมีขน นะครับ แต่ที่ผมบอกแบบเนี้ยนะครับไม่ได้การันตีนะครับ แต่เนี้ยตัวผู้แน่นอนแล้วดูนี่เป็นนกแก่เห็นไหม เป็นนกแก่ดูหางก็รู้แล้วนะครับ ดูตัว ดูหน้าเหลืองดีๆดูอยู่ดีๆนี่เต็มเลย ถ้าเทียบกับ ลูกนกนะครับบางคนว่าพี่ลูกเสือ ดูยังไง นะครับ นกแก่ดูยังไงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแข้งก่อนนะ แข้งบางทีมันอาจจะดูไม่ได้เห็นไหม ดูหางเนี่ยรู้เลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมจะตั้งกล้องก่อน เทียบไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับสำหรับคนที่ ดูไม่เป็นนะ มันได้นกแก่หรือลูกเสือ นะครับนี่ ซ้ายมือผมนะโอ้ยกล้องไม่โฟกัส ซ้ายมือผมเห็นไหมนี่เป็นนกแก่นะครับ นะขวามือผม นะครับเป็นลูกนก เห็นไหม ดูผิวเผินเหมือนกันหมด นะครับ เห็นไหม แต่คุณดูหางดิ แป๊บหนึ่งไม่โฟกัสอีกแล้ว ให้ดูหาง แตกต่างไหม นะครับ ก้านขนหางอ่ะดูก้านขาวมันอะแตกต่างกันไหม นะครับ เห็นไหม เนี่ยวิธีแยกนะครับลูกเสือหรือนกแก่ นะครับแล้วตัวนี้มันตัวใหญ่อยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็จะตัวเล็กๆนะครับลูกนก อันนี้น่าจะเป็นพ่อมันเลยเนี่ย ตัวเนี้ย นะครับ ก็อยู่ไม่ได้หล่อนะครับไม่ได้หล่อเท่าไหร่แล้วก็หางยาวด้วย พ่อมัน นะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกมัน นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่ง <coughs> เอาหัวหลุดไปแล้ว ให้ดูอีกตัวหนึ่ง นี่ เห็นไหม ดูหางนะครับ ดูหางไม่เหมือนกันแล้วอ่ะนะครับลูกเสือกับนกแก่ คือคุณดูแค่หางก็พอนะครับอย่างอื่นไม่ต้องไปดูมัน เห็นไหมเนี่ยแม่มันมาแล้วเนี่ย แม่มันหรือเปล่าแม่มันจริงด้วย ครับ เนี่ย แค่นี้นะครับ ถ้าดูลูกนกนะครับ ดูลูกเสือกับนกแก่ นะครับ โอเคเห็นไหม แต่ว่า อยู่ไม่หล่อนะครับแต่ตัวใหญ่นะ หน้ามันดูดีแหละนะครับหน้ามันอยู่หล่อแหละนะครับ แต่ว่าหางมันยาวให้ดู แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะครับว่าคุณจะชอบแบบ หางยาวหรือหางสั้นออกมาแล้วเนี่ยแม่มันเนี่ย ตัวเมียเนี่ย ไหนไปไหนแล้ว เนี่ยอยู่ต้นมังคุดเนี่ย ดูดิว่ามันจะร้องในมือป่ะ ร้องมาเนี่ย เนี่ยดังอยู่เนี่ยติ๊ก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 อยู่เนี่ย ร้องในมือไหม แต่พ่อมันหน้าโหลมากเลยนะครับหน้าผากกว้างนะครับ แต่รุ่นเนี้ยเนี่ยลูกมันเนี่ยรุ่นเนี้ยนะครับ พ่อกับแม่มันทิ้งแล้วนะครับปล่อยให้หากินเอง นะครับ เนี่ย ส่วนพ่อแม่มันก็จะอยู่บริเวณแถวนั้นแหละนะครับ แต่บางตัวมันอาจจะบินไปไกลลูกเสือนะครับลูกนกอะพอมันโดนทิ้งแล้ว น่าจะร้องในมือนะ เดี๋ยวไปเทียบนกดูดิ นี่คิดดูอันนี้ตัวนี้ตัวใหญ่กว่านกต่อผมอีก ไป ปล่อยมันไป เดี๋ยวร้องมา น่าจะร้อง นี่ตัวเมียตัวเมีย ตัวเมีย นู่นนู่นนู่น ร้องไหม ไปนู่นแล้วตัวเมียบินขึ้นบนแล้ว ไม่ลอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาจับให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ แป๊บนึงตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้ที่ผมว่าไม่มีขนหน้าอกนะครับ แป๊บนึง จับไม่รู้จะหลุดไหม <laughs> จับแล้วหลุดนะ โอ้ยจะหลุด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  จะหลุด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 แล้วจะหลุดแล้วทีบมา โอเค อ่ะ แป๊บนึงนะครับ อ่ะเนี่ยเห็นไหม ไอ้กล้องไม่โฟกัสเนี่ยไม่มีเลยเห็นไหม เนี่ยโล่งเลย แต่เทียบกับอีกตัวหนึ่งที่ผมถ่ายให้ดูนะครับมีขนไหลขึ้น นะครับเป็นปลอกอยู่แต่ตัวนี้ไม่มีเห็นไหม เนี่ยกว้างไปถึงนู่นเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ เห็นไหม ไม่มีตัวนี้ <coughs> อ่ะไป โอเค นี่ตัวนี้เป็นตัวน้อง นะครับ <coughs> ผู้ถูกเลือก ก็ตามนี้เลยนะครับดูดีมากตัวนี้หล่อเลยไม่รู้หล่อได้แม่หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้จะหล่อหรือจะสวยอะ <laughs> โอเคครับก็ การดูก็ มีเท่านี้นะครับ ถ้าไม่ใช่แยกเพศนะครับ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แยกวัยนะครับดูวัยของมันอะแล้วช่วงนี้เนี่ย นะครับ ต่อลูกเสือเนี่ยนะครับถ้าคุณเอานกที่เรียกเยอะเนี่ย ถ้าจะต่อลูกเสือก็เอานกต่อที่มันเรียกเยอะอะเรียก เดี๋ยวมันก็มานะครับ หรือจะเป็นนกร้องก็ได้นะครับนกร้องก็ได้แล้วแต่ นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วที่ผมพาต่อลูกเสือผมจะเลือกนกที่มันเรียกเยอะๆนะครับ แบบแขวนหัวทีก็เรียกก่อนอะนกอะนะครับ แต่ถ้าจะเป็นนกร้องก็ได้แล้วแต่นะครับ เห็นไหมตัวนี้ลูกเสือได้มาแล้ว โอเค ก็อันตัวนั้น น่าจะเป็นพ่อแม่ลูกแหละนะครับ <coughs> แต่ลูกมันมาก่อนมาคู่เลย โอเคครับก็ส่วนเรื่องเพศนกนะครับดูยังไง เนี่ยถ้าเกิดว่าผมดูแบบง่ายๆนะครับก็ดูทรงที่ผมชอบก่อนนะครับ เนี่ยเลือกทรงที่ชอบ ทรงที่เข้าตานะครับก็ เรื่องทรงเรื่องดูลักษณะเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับนกดอกแตงว่าชอบแบบไหนนะครับส่วนใครจะชอบแบบไหนเนี่ยจะปากยาวปากสั้นหรือว่าหางยาวเนี่ยก็แล้วแต่พี่ๆจะเลือก นะครับ แต่ถ้าเป็นตรงตามลักษณะที่ผมเลือกนี่ผมจะเลือกแบบนี้ นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือจับเป่าขนหน้าอก นะครับแต่ถ้าเป็นนกที่มีอายุแล้วก็คือนกแก่ไปแล้วนะครับเหมือนเมื่อกี้ นะครับตัวผู้มันจะมานะครับ บางทีมันก็มาทั้งคู่นะครับแต่ตัวผู้จะลงแน่นอนโอกาสที่ตัวเมียจะลงน้อยถ้าเป็นนกที่มีอายุ นะครับพ่อแม่มัน นะครับแต่ถ้าเป็นลูกเสือเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเนี้ย ไม่ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับลงหมด นะครับลงหมดอะลงทุกตัว นะถ้าเป็นรุ่นเนี้ยตัวเมียก็ลงนะครับ ก็ไปดูกันเอาเองนะ ส่วน คลิปนี้ก็น่าจะยาวแล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อน นะครับสวัสดีครับ